สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตัวเมล็ดอ่อนทานตะวันนะ เมล็ดทานตะวัน นี่จะทำเป็นต้นอ่อนทานตะวันกินนะครับ ตัวนี้ผมบังเอิญว่า ทะลึ่งไปเอาทรายละเอียดมาใส่ครับ เห็นจะรูอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ทรายมันก็ร่วงออกมาบ้างนะมันก็เลยเป็นหลุมๆ แบบนี้นะ ตอนแรกก็กังวลว่ามันจะไม่ค่อยออกนะแต่ก็ดูใช้ได้อยู่นะครับนี่เปิดเป็นวันแรกก็ เปิดไว้ก็เป็นเวลาประมาณ6วัน แล้วก็จะได้กินครับ ก็ถ้าใครแนะนำจะแนะนำก็ใช้ทรายหยาบนะครับ เพราะว่า รูของถาดแบบเนี้ยรูไซส์มันเนี่ยถ้าเป็นทรายละเอียดมันจะร่วงลงมานะ แล้วก็อย่าลืมเอาผ้าไอ้เนี่ยไอ้กระสอบปกด้วยเพราะว่าขอบมันจะได้มี เมล็ดงอกนะ ซึ่ง ถ้ากินนี่ผมแนะนำให้ทานสด กับ น้ำสลัด งาดำคั่วนะของยี่ห้อ QP 245 บาทได้ลิตรหนึ่งครับกินได้เยอะอยู่ ซึ่งผมว่ามันอร่อยแล้วก็ แต่ถ้าเป็นน้ำสลัดที่เรา ซื้อกันนะครับแคลอรี่มันจะสูงนะค่อนข้างจะสูงเลย เหมือนว่า ไม่ต่ำกว่า200แคลอรี่200กิโลแคล ซึ่งผมว่ามันสูงมาก แต่เป็นว่าเรา ไม่ผอมละ เราไปกินน้ำสลัดแบบนั้นนี่คือมันจะเยอะไปครับ แต่ไอของ QP นี่จะแพงหน่อยแต่ก็ผมว่าอร่อยแล้วก็คุ้มค่ามากเลย ผมแนะนำให้กินผัก ถ้าเป็นไปได้นะผักที่กินได้นะ กินสดได้จะดีที่สุดครับเพราะว่าเอนไซม์จะไม่ถูกทำลายจากความร้อน แล้วก็พวกผักต้นไมโครกรีนพวกผักที่เรากิน8วัน10วันพวกเนี้ยเราจะเรียกไมโครกรีนนะครับ ก็ จะมีคุณค่าทางอาหาร มากกว่าปกติประมาณ10เท่าเลยนะ แต่สำหรับใครที่เพาะต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยก็จะต้องแนะนำว่านิดนึงว่าต้น อ่อนผักบุ้งเนี่ยมันจะ โดยปกติผักบุ้งมันจะเป็น ตัวที่ช่วยลดความดันอยู่แล้วครับก็ไม่เหมาะเท่าไหร่กับคนที่ มีความดันต่ำนะ พอความดันเราต่ำประมาณ90ลงมาเนี่ย อาการก็จะมีแบบพวกวิงเวียนศีรษะอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องระวังนิดนึง ส่วนถ้าใครชอบกินเห็ดนะครับ เห็ดเนี่ยมันจะมีโพแทสเซียมเยอะนะ ซึ่งจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไต ระยะที่แบบต้องรักษาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าไตจะทำงานหนักเกินไปครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะที่ผมรู้มา ก็อยากจะมาแชร์ครับ ดูแลสุขภาพกันครับ สวัสดีครับ